สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจและเพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน พบกับช่องลุงคอฟฟี่สเตชันเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ ชุดงวดที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะครับ หวังว่าเพื่อนเพื่อน FC แฟนเพจคงจะมีโชคมีลาภกันไปบ้างนะครับผมนะครับ ก่อนดูคลิปก็ดูคำเตือนก่อนนะครับผมนะครับ ชุดที่แล้ว เด่นล่าง2สูตรนะครับ เด่นล่าง2สูตร ดึงมาเด่นสุดมี 5 9 5 1 5 3 2 7 นะครับผม 27 ก็เด้งขึ้นไปอยู่บนครับผมนะครับ 2772 และเป็นหวยอั้นสุดๆเลยครับ อั้นทุกเจ้าครับ 2772 เนี่ยครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ FC แฟนเพจก็จะมีโชคมีลาภกันไปบ้างนะครับ เพราะแอดได้วางไว้4หางครับ ก็น่าจะแทงบนแทงล่างครับกลับตัวด้วยนะครับ บอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มันเป็นเพียงการคำนวณนะครับ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยมันจะออกอะไรครับนะครับ วางล่างอาจจะขึ้นบนไปก็ได้ครับ อย่างตัวอย่างของงวดที่แล้วเนี่ยนะครับ27 เนี่ยครับ ก็ไปออก 72 ข้างบนครับ ก็หวังว่าคงจะได้กันไปบ้างนะครับ เพราะแอดได้วางไว้แค่4ชุดนะครับ ก็คงแทงล่างแทงบนและกลับตัวนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับนะครับ เพราะมันเป็นเพียงแนวทางนะครับ แนวทางในการวิเคราะห์ความเป็นไปของตัวเลขนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนอย่างที่ว่านะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีโชคมีลาภกันไปบ้างนะครับผม แล้วก็มาดูสูตรกำลังวันครับ สูตรกำลังวันที่แอดได้วางไว้ให้นะครับผม สูตรกำลังวัน งวด 2 พฤษภานะครับ ที่แอดได้วางไว้นะครับ ที่แอดได้วางไว้ วันอาทิตย์ก็มี1มี8มี3มี5มี2มี4มี9นะครับแอดก็ได้วางหลักไว้ให้นะครับ154อยู่หลัก10 3829อยู่หลักหน่วยผลปรากฏว่านะครับ ก็ได้กันไปนะครับ18ตรงๆนะครับผม นะครับ สำหรับสูตรกำลังวันบนล่างนะครับผมแอดได้วางไว้ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับผม คือว่าวางไว้หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยตรงๆนะครับ ผลออกก็นี่เลยครับได้ครับ28ล่างเอ้ย18ล่างครับผมนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับจำผิด18ครับ18ก็เข้ากันไปเต็มๆนะครับเข้าตรงๆด้วยแหละครับ นะครับผม18ครับผม นี่ครับ หวังว่าเพื่อนๆ FC แฟนเพจก็คงจะ มีโชคมีลาภกัน ไปพอสมควรนะครับผม มันเป็นสูตร15หางครับผม15หางแต่ไม่ต้องกลับนะครับ ก็ บนล่างก็มันก็แทงไม่ยากนะครับผมเพราะไม่ต้องกลับตัวนะครับผม นะครับ หรือเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้ตามสบายนะครับผมนะครับ แต่แอดได้วางไว้ให้ตรงๆนะครับ15ชุด สำหรับงวด16 พฤษภานี่ครับ สำหรับงวด16พฤษภาก็เป็นวันอาทิตย์อีกแล้วครับผม เป็นวันอาทิตย์นะครับ แอดได้วางไว้เหมือนเดิมครับเหมือน2พฤษภาครับ คือว่าหลัก10ก็มี154นะครับ หลักหน่วยก็3829นะครับ สำหรับ งวด16พฤษภานะครับงวด16พฤษภาจะมาอีกไหมครับผม สำหรับสูตรกำลังวัน ปู่แดงนะครับ ถ้าเพื่อนๆ FC แฟนเพจมีโชคมีลาภจากสูตรนี้ก็ทำบุญอุทิศให้กับปู่แดงด้วยนะครับผม เพราะท่านเป็นเจ้าของสูตร นะครับสูตรกำลังวันตรงๆเข้าทั้ง3ตัว2ตัว3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับในบางงวด แต่ ยังไม่หลุดเลยนะครับที่แอดทำมาให้ดูเมื่อคลิปก่อนนะครับ ยังไม่หลุดนะครับผม และงวด16พฤษภาใช่ไหมครับ 16 พฤษภาคม 64 นะครับผม จะมาไหมครับสูตรกำลังวันปู่แดงครับผม นะครับ เดี๋ยวถ้า คลิปหน้า มีเวลาแอดก็จะมาทำให้ดูย้อนหลัง อีกนะครับผม นะครับ หรือเข้าไปดูย้อนหลังของ งวดที่แล้วคลิปที่แล้วก็ได้ครับคลิปสรุปนะครับ นะครับผม นะครับ นะครับ16 พฤษภาซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์เหมือนเดิมครับผมจะมาอีกไหมครับ วัน อาทิตย์นะครับผม วันอาทิตย์ครับ นะครับ หลัก10 154หลักหน่วย3829นะครับสำหรับสูตรกำลังวันปู่แดงนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ ขอจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าแอดจะมาทำสูตรดูให้ดูย้อนหลังนะครับสำหรับสูตรกำลังวันปู่แดงนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ลุงคอฟฟี่สเตชันด้วยนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดี